ไอ้จูดฟัก วันนี้ลิมก็จะมาอยู่กับนัส ยังไม่ทีวีซึ่งวันนี้เราก็ไปอยู่ในเกมยายแกหนี วิธีการเล่นของเราในวันนี้ก็คือ เอาตัวรอด จากยายแกนนี่ซึ่ง ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าแต่ว่า คือแน่ ไม่รอดแน่ๆอ่ะเออเอาง่ายๆคือไม่รอดแน่ๆเพราะว่าผมเล่นแบบเกมนี้ไม่เป็นไงเออกูเล่นไม่เป็นคนหนึ่ง วันที่หนึ่ง แล้วก็ อ่ะตรง ตรงกลางเลยแล้วกัน โอเค กดผิดกดผิด เนี่ยโอ๊ย เอาเอาเอาไปดีกว่า อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นวะ เขาเห็นได้ไงอ่ะ
ฝั่งนี้
เอาเอา เอาใหม่เอาใหม่ เราแกะตรงนี้
กระเป๋า
กดเป็นที่ นี่แบบ มีอะไรยังไม่อ่าน เอาเอา เสียงคลิปนี้จะเบานิดหนึ่ง อืม ไปวะ อ๋ออยู่นี่ ก็มาดิเฮีย เอออย่าตามกูอย่าตามกูตามอยู่ไหมตามอยู่ไหม ไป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 
ไอ้ไหนไง
รอดรอด รอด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  เหม็นกู
ไอ้นี่เอาไปจัดได้ก่อนไหม
ควายเอ้ยงูชิบหาย
ไม่ไม่ นั่งหมอข้าวไป จัดจัด
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูว้ายไม่เห็นกู
เรื่องนี้การได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปกัน ชื่นจังไหนเลยครับ
โอเคมันไปละ ไปยังวะ
หวานต้มเยอะแล้ว ต้มเยอะมั้ง
ควาย
เลยครับ ตกหลัง ต้ม
ไม่มีอะไรเลย
มาครับได้โค้งก็ได้
ตายเอ้ยไม่ได้ไปต่อ เล่นกับเดมุนเลยกู เกมคุณยายเกมมีโฆษณาด้วยวะ ไม่ เพิ่งรู้เลยเกมคุณยายแกนี่มีโฆษณาไอ้เหี้ย โอเควันที่สามซึ่งกูไม่น่ารอด ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะวันที่สามแล้ว มันดักกูอ่ะ กูเจอมึงกูทุบมึงแน่เหี้ยมาไอ้เหี้ยกูทุบมึงแน่ไอ้สัส เดี๋ยวกูทุบเหี้ย เดี๋ยวมึงซ้ายมึงแน่เดี๋ยวซ้ายซะแน่ โอเค มันจะไปละ วัด คน คนเฮ้ย โอ้โอ้เออเออเออ คือคนที่ไม่รู้อ่ะคือกูนั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำ เดี๋ยว ตายห่าเลยอะ เซลมีเซลมี ว่าเจอกัน อี พี สองแล้วกันตอนนี้กูไม่พร้อมเล่นอย่างแรง